University ความหมายของคำว่า University ในระดับ World Class นะครับ Uni รากศัพท์แปลว่ารวมเข้าด้วยกัน Universe คือทุกสิ่งทุกอย่างรวมเข้าด้วยกัน บวกกับคำว่า ability ability คือทักษะ ability คือ skill needed to do something คือทักษะที่จำเป็นในการทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า university จึงหมายถึงศูนย์รวมของทักษะทั้งหมดที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรากของ education ก่อนนะครับ education ประกอบด้วยสองส่วน ส่วนแรกก็คือ knowledge knowledge ก็คือความรู้นะครับ ส่วนที่สองก็คือ skill skill คือทักษะที่จะต้องใช้ในการประสบความสำเร็จนะครับ มหาวิทยาลัยอย่างเช่น Oxford Cambridge เนี่ยเขาใช้คำพูดว่า University มีหน้าที่ใช้ knowledge เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการทำ training skill เหตุผลเพราะว่าตัวความรู้นะครับ สุดท้ายปลายทางก็คือลืมหมด แต่ skill หรือตัวทักษะในการประสบความสำเร็จเนี่ย หากเด็กทำได้แล้ว เขาจะทำได้เลยทั้งชีวิตนะครับ Once ที่ Krutoo ไป meeting กับ Admission ที่ Oxford นะครับ คำพูดที่เขาพูดแล้วประทับใจมากคือเขาใช้คำพูดว่า University เป็นเหมือน Market เป็นเหมือนตลาด ที่ provide skill ทั้งหมดที่จำเป็นต่อการประสบความสำเร็จในชีวิตให้กับเด็ก ให้เด็กๆได้เข้ามาช้อปปิ้ง แล้ววันที่ Krutoo ไปพบกับ Admission ของ Cambridge คำพูดเขาก็มาในทำนองเดียวกันที่ว่า University มีหน้าที่ provide skill ทั้งหมด ที่จำเป็นสำหรับเด็กๆ เพื่อจะใช้ในการประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ คราวนี้ในการพัฒนา skill ของคนคนหนึ่ง เพื่อให้ขึ้นไปสู่เลเวลสูงสุดนะครับ สิ่งแรกเลย คนคนนั้นต้องได้เรียนในสิ่งที่เขา born to be ต้องได้เรียนในสิ่งที่เขาเก่ง รัก ชอบ ถนัด แล้วก็มีความสุขนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าความเก่ง ความรัก ความชอบ ความถนัด แล้วก็ความสุขอันนั้นนะครับ เป็นเหตุให้เขาเกิดความขวนขวายเรียนรู้นะครับ practice learning doing practice learning แล้วก็ doing นะครับ จนสุดท้ายเขาก็พัฒนาตัวเองไปสู่เลเวลที่เรียกว่า great at นะครับ ก็คือมีความเก่ง มีความชำนาญ มีความเป็นเลิศในด้านนั้นๆนะครับ Combination ของ skill ที่อยู่ในระดับ higher ability เพื่อเป็นเครื่องมือในการประสบความสำเร็จในการทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราเรียกว่า competency นะครับ competency ตัวนี้ครับ ถ้าเขาทำได้แล้ว เขาจะทำได้เลยทั้งชีวิต ตัว competency ตัวนี้ถูกเอามากำหนดไว้ให้เป็นตัวชื่อของ degree นะครับ อย่างเช่น bachelor degree นะครับ bachelor แปลว่า learning bachelor degree ก็คือ learning skill นะครับ learning skill นี่เป็น skill ใหญ่ ประกอบด้วย skill ย่อยๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ อย่างเช่น self learning self motivation self objectivities self driven self evaluation creativities แล้วก็อื่นๆอีกเป็นหลายสิบ skill เลยครับ ซึ่ง skill ทั้งหมดเหล่านี้ครับ จะถูกพัฒนาได้อย่างดีเยี่ยม ถ้าเด็กคนนั้นได้เข้าไปเรียนในสาขาที่ตัวเขาเอง เก่ง รัก ชอบ ถนัด แล้วก็มีความสุขเนี่ยนะครับ ต่อมา Master Degree Master หมายถึง Innovation Innovation คือพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ให้ดีขึ้น ให้ดีกว่า แล้วก็ให้ดีที่สุดนะครับ เป็นเรื่องของ Research Skill ที่จะพัฒนาสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นที่ดีกว่า ที่ดีที่สุดให้กับโลกนะครับ Doctorate Doctorate Skill หมายถึง Invention ความสามารถในการสร้างสิ่งใหม่ให้กับโลกนะครับ ปกตินะครับ มหาวิทยาลัยใช้คำพูดว่า University ใช้ knowledge เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการทำ training skill ทั้งหมดให้กับเด็กนะครับ ถ้าเด็กคนนั้นเขา born to be artist University ก็ใช้ artist คือศิลปิน แล้วก็ใช้ art content คือความรู้ในวิชา art มา training skill ทั้งหมดที่จำเป็นจะต้องใช้ในการประสบความสำเร็จในชีวิตให้กับเด็กๆนะครับ ถ้าเด็ก born to be scientist คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ University ก็ใช้ scientist แล้วก็ใช้ science content training skill ทั้งหมดที่จำเป็นให้กับเด็กๆ คำว่า professor โดย meaning ที่รู้กันอันแรกก็คือเป็นผู้ชำนาญการ อันที่สองคือเป็นที่ยอมรับ อย่างในมหาลัย top top ระดับโลก มี professor จำนวนมากที่มีรางวัล Nobel Prize เป็นเครื่องการันตีความรู้ความสามารถของท่านนะครับ Professor อันสุดท้ายก็คือการประกาศตน การแสดงให้โลกรู้ว่า ตัวตนของเขาคือนักวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง ตัวตนของเขาคือ artist ที่แท้จริง ตัวตนของเขาคือผู้ชำนาญการที่แท้จริงในด้านนั้นๆนะครับ บทสรุปสุดท้ายก็คือคำว่า University ในระดับ World Class เนี่ยก็คือใช้คนที่เก่งรักชอบถนัด แล้วก็มีความสุขในอาชีพที่เขาเลือกที่จะเป็น มาทำ training skill ทั้งหมด ให้กับเด็กๆที่เก่งรักชอบถนัด แล้วก็มีความสุขในสาขาเดียวกันนะครับ เป้าหมายที่แท้จริงของคำว่า University จึงหมายถึงการเตรียม skill ทั้งหมด ที่จำเป็นจริงๆ ที่จะต้องใช้ในการประสบความสำเร็จในชีวิตให้กับเด็กๆ ทุกๆคนที่ได้เข้ามาเรียนครับ